บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
แจ้งข่าวด่วนพี่น้องเกษตรกรชาวนาค่ะ ตรงจุดตรงใจหรือไม่ใครที่รอคอย การช่วยเหลือจากทางภาครัฐไร่ละ 1,000 บาท ไม่เกิน 20 ไร่ต่อครัวเรือน สูงสุดอยู่ที่ 20,000 บาทสำหรับปีการผลิต 2567/68 ปีนี้จะมีหรือไม่วันนี้มีข้อมูลข่าวสารมาฝากคุณผู้ชม ล่าสุดนะคะ ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าตอนนี้ได้มีการเตรียมเสนอชงเข้าที่ประชุมนบข.ในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนากว่า 4.68 ล้านครัวเรือน แต่จะเป็นโครงการอะไรแบบไหนวันนี้เราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลย หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศเลย ใครที่รอคอยติดตามการช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 20 ไร่ต่อครัวเรือน ในการโอนเงินตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรในทุกๆปีที่ผ่านมา ปีนี้ไม่มีแล้วนะคะคุณผู้ชม ล่าสุดค่ะร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าค่ะ ได้มีการเตรียมเสนอแล้วก็ชงการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาผ่านที่ประชุมนบข.สำหรับโครงการที่จะออกมาในรูปแบบใหม่คือ โครงการปุ๋ยคนละครึ่งค่ะคุณผู้ชม ในรูปแบบของภาครัฐแล้วก็เกษตรกรจ่ายเงินคนละครึ่งนะคะ ซึ่งโครงการนี้มีเป้าหมายในการสนับสนุนค่ะ ในเรื่องของปุ๋ยในอัตราไร่ละ 50 กิโลกรัมต่อไร่ ครัวเรือนไม่เกิน 20 ไร่ ไม่เกินครัวเรือนละ 1,000 กิโลกรัมค่ะ ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่จะดำเนินการผลิตในปีการผลิต 2567/68 และต้องเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตร ประมาณอยู่ที่ 4.68 ล้านครัวเรือน แยกเป็นเกษตรกร 2 กลุ่มก็คือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวอยู่ที่ 4.68 ล้านครัวเรือน ผู้ปลูกข้าวทั่วไปนะคะ แล้วก็เกษตรกรกลุ่มผู้ปลูกข้าวอินทรีย์ด้วยค่ะ โดยการใช้จ่ายจากเงินทุนของธกส.ในการสำรองในการดำเนินโครงการอยู่ที่ประมาณ 33,000 กว่าล้านบาทงบกลางรายจ่ายสำรองกรณีฉุกเฉินประจำปี 2567 ค่ะ และโครงการนี้จะเป็นการมอบหมายให้ทางกรมการข้าวนะคะ ไปตั้งคณะอนุกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาติด้านการผลิต จัดทำโครงการเสนอต่อคณะกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาติหรือมนบข.และเสนอต่อคณะรัฐมนตรีในลำดับต่อไปค่ะร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่านะคะ ก็ได้กล่าวเพิ่มเติมนะคะ ว่าที่ผ่านมาทางภาครัฐได้มีการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนามาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ใช้งบประมาณเพื่อดำเนินโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพ ผลผลิตให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีละ 54,000 กว่าล้านบาท ซึ่งเป็นการสนับสนุนลดต้นทุนด้านการผลิตให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวไร่ละ 1,000 บาท ไม่เกินครัวเรือนละ 20 ไร่ ไม่เกินครัวเรือนละ 20,000 บาทนั้นล่าสุดเป็นการสนับสนุนให้การช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในปีนี้คาดว่าเกษตรกรค่ะ ผู้ปลูกข้าวสามารถเข้าถึงโครงการในรูปแบบใหม่ ซึ่งเป็นโครงการปุ๋ยคุณภาพในราคาถูก เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าว แล้วก็ยกระดับคุณภาพข้าว ให้สนองความต้องการของตลาด อีกทั้งยังสามารถลดต้นทุนภาระค่าใช้จ่ายของทางภาครัฐ ได้ปีละ 20,000 ล้านบาทด้วย เมื่อเปรียบเทียบกับการใช้งบประมาณในการช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 20 ไร่ต่อครัวเรือน และต้องใช้งบประมาณปีละ 54,000 กว่าล้านบาท ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าก็ได้กล่าวไว้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ที่ประชุมยังได้รับทราบคำสั่งของนบข และมีการแต่งตั้งคณะกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาติ ซึ่งลงวันที่ 6 นะคะ ของวันที่ 28 ธันวาคม 2566 เพื่อพิจารณาในลำดับต่อไปค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุด คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไร เกี่ยวกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาปีนี้ไม่มีไร่ละ 1,000 บาทแล้ว แต่จะมีโครงการในรูปแบบใหม่เข้ามาช่วยเหลือก็คือ ปุ๋ยคนละครึ่งนั่นเองค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ